สวัสดีนะครับ ผม JOMไทยแลนด์ TV ก็ได้เปลี่ยนชื่อรายการใหม่จากเคนเคซี่นะครับผม ก็ตอนนี้ก็ถ่ายอยู่ในเวลานี่ครับดูนะครับ เนี่ยครับนี่13:55 นะครับ
เป็นเวลาเรียนอยู่นะครับผม
ใช่ครับได้ครูไม่อยู่ครับก็ได้ทำการนะครับผม นะครับผมก็ จะมี channel ใหม่ขึ้นมาก็มีก็ขอให้ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมเป็น channel เกี่ยวกับการร้องเพลงของผมนะครับผม
ถ้าอยากให้มีก็เมนใต้คลิปนะคะ
ครับผม
เอาเพลงอะไรบินใต้คลิปเลยครับ
ถ้ามี channel จริงๆก็จะแบบว่า ทิ้งไว้ให้นะคะว่า channel ชื่ออะไรไม่ก็เข้าไปที่ช่องที่ผมติดตามครับผมจะไปติดตามอยู่นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับก็แค่นี้แหละครับ
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อน
ถ้าชอบ มึงนี่เสียทุกเรื่องเลย
ผมฝากผมฉากทุย
คือ
ช่างมันเถอะ
ฝาก channel เขาด้วยนะครับผม จบคลิปเท่านี้นะครับถ้าชอบ
เมนอย่าลืมเมนใต้คลิปนะคะ
ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่กดแชร์กดติดตามยาตาดีคุณทุกคนนะครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่เด้อบายถ้าเสียงไม่เหมือนเดิมก็ขออภัยนะครับใช้ตัวอัดใหม่บ๊ายบายเนาะไปละใช้ตัวอัดใหม่อย่าลืมนะ ถ้าสอนอัด
หยุดดูด
ถ้าจะให้สอนอัดก็เม้นใต้คลิปนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์
แม่งพูดมาสองครั้งแล้วนะ
ถ้ากดติดตามยาตาดีคุณทุกคนนะครับไปนะครับ
เออเขาจำไม่ได้ไง
บ๊ายบายครับบายจ้า
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ